ฉายภาพให้ให้ฟังกันอย่างครบถ้วน เพื่อได้เห็นว่าประชาชนที่ผ่านมาทุกฝ่ายเนี่ยมันคือเหยื่อ ที่คนนะครับที่ได้อำนาจและผลประโยชน์เนี่ยเขาแบ่งบทกันเล่นกัน แต่ให้ประชาชนเจ็บจริงตายจริง ติดคุกจริง นะครับสูญเสียทุกอย่างจริง มันก็คือนะครับคือผลประโยชน์สลับกลุ่ม แต่ว่าประชาชนไม่เคยได้รับผลใดๆ เพลงที่ขึ้นรายการเนี่ยนะครับชื่อว่าวินาศกาเลวิปริตพุทธิ แปลภาษาไทยว่าเมื่อถึงคราววินาศปัญญาก็วิปริต เพลงนี้เนี่ยนะครับตอนที่ มีปัญหาเรื่องสุดซอยเนี่ย ทำอย่างรีบเร่งสองสามวันเพื่อที่จะเตือนอดีตนายกทักษิณและคนที่เกี่ยวข้อง ว่าให้คิดซึ่งไม่รู้ว่ามีความเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่า เมื่อถึงคราวเนี่ยนะครับเมื่อถึงคราววินาศ วันนี้ประเทศไทยก็มีสภาพไม่ได้ต่างกัน นะครับในทุกมิติ ทั้งปัจจัยภายในภายนอก ภายในก็ปล้นสะดมภายนอกก็จะบุกเข้ามายึดครอบครอง เรานี่กำลังเดินมาถึงจุดสถานการณ์นี้ วันนี้เนี่ยนะครับถ้าประชาชนไม่สามารถข้ามพ้น นะครับกับการเป็นเหยื่อการเมือง ความเป็นจริงการข้ามพ้นเนี่ยเพียงแค่ นะครับยึดเอาความจริง ยึดเอาผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้งตามคำขวัญเนี่ย ประเทศไทยต้องมาก่อน ถ้าคนในชาติคิดว่าเราจะต้องเอาประเทศเป็นที่ตั้ง นะครับเราก็จะหยุดยั้งความชิบหายได้ วันนี้เนี่ยนะครับทุกวันที่พูดกันนั้นไม่ใช่ขัดขวางความเจริญ แต่ขัดขวางความชิบหายที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในชาติ เพราะเนี่ยนะครับในสภาพที่ประชาชนลำบากแสนเข็ญนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกเมื่อวานนี้ว่าทำให้หิวเพราะไม่ต้องการให้มีเวลาคิดเรื่องชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นทุกเรื่อง นะครับไม่ว่าเรื่องการเปิดประตูให้ต่างชาติ และความเป็นจริงนั้นเนี่ย ไม่มีประเทศใดเนี่ยนะครับที่ตั้งสถานทูตในประเทศไทยไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามเนี่ย เขาจะไม่ทำเรื่องการข่าว เขารู้เนี่ยนะครับ ไม่ได้แตกต่าง จากที่ฝ่ายข่าวของไทยรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อเท็จจริงหลายๆอย่างนั้น การชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน นะครับที่เราเคยไปถึงสถานทูตสหรัฐ ไปที่กระทรวงกลาโหม ขณะคนไทยไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว นะครับกำลังตื่นตาตื่นใจกับสถานที่กงสุลเชียงใหม่อยู่ นะครับหรือการขยายสถานทูต ไม่มีใครนะครับเอะใจ ว่าภัยมันกำลังจะมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมได้พยายามอธิบาย ว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์สงครามเนี่ยอย่างที่พี่นกเขาบอก นะครับเวลาเวลาที่เขาจะถล่มกันนั่นเนี่ย นะครับประเทศไหนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานที่ตั้งอาวุธสถานที่ในการบังคับนะครับในการที่จะกดปุ่มเนี่ย เขาก็จะซัดกลับที่ประเทศนั้น แล้วถามว่าเนี่ยนะครับ ถ้าสงครามเนี้ย นะครับทันทีที่เริ่มรบนั้นใครจะชิบหายก่อน ก็ตอบว่าประเทศไทย ในพศนั้นเนี่ยเราได้พูดแต่ผมก็ตามข่าวเนี่ยนะครับอดีตผู้นำเหล่าทัพบางคนด้วยครับ ว่านี่นะครับได้มีการศึกษาหาพื้นที่กันมาจริง
อืม
เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยนะครับในเรื่องการพัฒนาอาวุธเนี่ย นะครับทำไปทำมาเนี่ย ซีกของฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับความเร็วมันมันน้อยกว่าทางซีกนี้เป็นสองเท่าแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาจุดที่ใกล้เคียง นะครับจะมาจากมหาสมุทรอินเดียแปซิฟิกเนี่ย
อืม
นะครับหรือว่ามหาสมุทรอื่นใดเนี่ยมันมันไม่ได้ ระยะมันไม่ทันกัน
ใช่ไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประเทศเราเนี่ย จึงเป็นเนี่ยนะครับสถานที่เหมาะมาก
ใช่
และที่สำคัญที่สุดก็คือหมายความว่าที่นี่เนี่ยนะครับไม่ว่าจาก จัสแมก นะครับอินโดแปซิฟิกไมตรีการพาณิชย์ที่ว่าเนี่ย ที่ไปถูกมัดรวมกันเอาไว้เนี่ย แล้วก็โดยความจริงต่างๆความเป็นจริงเนี่ยนะครับทหารในกองทัพเนี่ยก็รู้กันเป็นอย่างดี
อืม
นะครับวันที่เราไปกระทรวงกลาโหมเนี่ย วันที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมาที่กระทรวงกลาโหม ที่พลเอกประยุทธ์ยืนรับเก้อนะนะครับเพราะเขาไม่สนใจไม่ให้เกียรติด้วย
ใช่ใช่
ไม่ให้เกียรติด้วย นะครับแต่ว่าสิ่งแรกที่โฆษกกระทรวงกลาโหมออกมาคือขอบคุณพวกเรานะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่มีประชาชนไปกดดันเนี่ย จะโดยกี่คนก็ตาม นะครับไปส่งเสียง ถึงความเป็นเอกราชของชาติ นะครับไม่ให้ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านการเจรจาต่างๆการกดมันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่ามีประชาชนที่เขาอยู่ข้างนอกเขาต่อต้าน เพราะฉะนั้นก็ไปลดความกดดันขณะที่ไอ้คนไทยบางจำพวกเนี่ยมันยังดูถูกอยู่เลยนะว่า มันมันไม่มีเรื่องเหล่านี้ วันนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ถ้าเรามีภัยสงครามเนี่ยจากจากกรณีใช้เป็นทางผ่าน นะครับวันนี้เนี่ย ก็อื้ออึงกันหมดอยู่แล้ว แล้วเรายิ่งเนี่ยนะครับปกปิดเขาก็รู้ นะครับว่าเข้ามาทางไหน เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเมื่อสงครามขยายเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะ แม้กระทั่งเหตุการณ์เนี่ยนะครับในอิสราเอลนะครับ ในกาซาอะไรก็ตามเถอะ ถ้าความจริงในแต่ละเรื่องเนี่ยมันมันปรากฏ นะครับเรื่องของคนไทยประเทศไทยเนี่ย ไอ้นั่นก็เหมือนชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเหมือนกัน ทั้งที่เรามีความปรารถนา นะครับให้คนไทยได้ได้รอดประเทศได้รอด แต่ดูภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับและก็ไม่มีใครคิดอ่านนะครับในการเรื่องจะปกป้องดูเสมือนหนึ่งว่าเข้ามาทำอะไรก็ได้
อืม
เหมือนรองผอ ซี ไอ เอ ขึ้นทำเนียบไปขึ้นตึกบัญชาจากตึกไทยคู่ฟ้าไปตึกบัญชาการไปสภาความมั่นคง
ใช่ใช่ ไม่ไม่ต้องแจ้งนะไม่ต้องนัดล่วงหน้าเลยนะวันนั้นน่ะไม่มีนัดล่วงหน้าไม่ต้องแจ้งมาแบบบุกเลย
นะนะ
พี่น้องประชาชนคนไทยควรรู้นะว่า รองผอ ซี ไอ เอ เนี่ย ในระบบของเขาเนี่ย เขามีอำนาจในการที่จะใช้งบประมาณได้ เขามีอำนาจที่จะเคลื่อนในลักษณะของกองกำลังได้ อาจจะเป็นทหารหรือไม่เป็นทหาร ก็ได้ และมีอำนาจในการสั่งปฏิบัติการใดๆก็ได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องขออนุมัติจากประธานาธิบดี เขาทำเสร็จแล้วเขาแค่แจ้งให้ทราบ ฉะนั้นการมาของรองผอ ซี ไอ เอ เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก แต่พี่น้องประชาชนคนไทยไม่รู้ก็นึกว่าเรื่องสบาย
ที่จริงก็คือลากประเทศไทยไปเสี่ยง
ๆใช่
กับภาวะการนะครับในขณะนี้ ซึ่งถ้าสงครามมันขยายเนี่ยนะครับอย่างไรเนี่ย มันก็มาถึง เพราะเราอยู่ในบริบทกันแบบนี้เนี่ยการวางตัวอย่างที่พี่นกเขาอธิบายความ คือแค่แค่เราวางตัวเป็นกลางสร้างความสมดุลอย่างจริงๆเนี่ยตรงไปตรงมาเนี่ย
ใช่
ใครก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราอยู่แล้ว แต่ว่าเราพูดว่ากลางแต่เราไม่กลางเนี่ย ไอ้อันนี้มันมีความมันจะมีปัญหา แล้วก็ถึงเวลาเนี่ย เราต้องปกป้องตัวเองนะ จากเรื่องที่เราไม่ได้ไม่ได้ก่อขึ้นนะเหมือนสงครามเวียดนามนั่นแหละ
ก็เออเออนั่นแหละเราเคยโดนมาแล้ว
นะครับเหมือนกัน โดนมาแล้วเนี่ยยังไม่เข็ดหลาบกันอีก
โดนมาแล้ว
นะครับและและครั้งนั้นเนี่ยจีนจะเปิดศึกสั่งสอนกับเวียดนามได้
อืม
เพราะว่าเราไปมีปัญหากับจีนซะแล้ว
ใช่
วันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเข้าข้างจีน
ตอนสมัยก่อนโทษที
อ่า
เราเนี่ยไม่ได้เอาด้วยกับญี่ปุ่นนะ
ครับ
เราถูกบีบบังคับโดย
อืม
อ่า
ญี่ปุ่น
อ่า
ถามว่าอเมริกาทั่วโลกต่างๆที่มันรบกันมันรู้ไหมมันรู้
อ่า
แต่พอมันชนะเนี่ย
อ่า
โอเคเราอาจจะพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะโดยเสรีไทย
อ่า
แต่ว่าเราถูกปรับถูกยึดเหมือนผู้แพ้ทุกอย่างนะ
ถูกต้องต้องจ่ายเป็นข้าวสารต้องจ่ายเป็นเงิน
ใช่ใช่
นะครับเสมือนผู้แพ้แต่ว่าเขาไม่เรียกว่าแพ้แต่ว่าโดยการเนี่ยนะครับได้รับการปฏิบัติเหมือนเหมือนผู้แพ้นั่นแหละ
เออ เออ เออทั้งๆที่มันรู้ว่าเราถูกบีบบังคับเราสู้เขาไม่ได้เออ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่มีชาติไหนที่จะจริงกับชาติไทยหรอก
อืม
ยกเว้นเนี่ยครับคนไทยและและชาติไทยของเราเอง ก็มันมันมันมีบทเรียนอยู่แล้วว่าถึงเวลาเขาเอาตัวรอดนะ
อืม
และก็ทิ้งปัญหาไว้กับประเทศไทย นะครับทีนี้พอมาถึงสถานการณ์ที่ เดือนหน้าเนี่ยผมว่ามันจะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่สำคัญทางการเมือง เพราะเนี่ยนะครับมันจะเป็นปฐมบท นะครับจะนำไปสู่ทุกเรื่องราว ถ้าไม่มีการหยุดยั้งความเสียหายนะครับอย่างที่เราได้พูดเนี่ยนะครับเรื่องการ ผลาญงบประมาณเล่นเนี่ยนะครับไม่ใช่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแต่ตำละลายมหาสมุทรเลยดิจิตอลวอลเล็ต และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับมันไปเชิงซ้อน กับเรื่องการขายที่และคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า ปีที่พี่นกเขาอธิบายความ คนก็คิดแค่ห้องอะความเป็นจริงกันนะครับ มันมันซับความเป็นจริงก็คือหมายความว่ามันครองที่ดินไปด้วย
ใช่ของที่ดินไปด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้ารัฐบาลเนี่ย ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นเมื่อนายกเคยมีอาชีพเป็นนักอสังหาริมทรัพย์มาก่อนเนี่ย ยิ่งเนี่ยนะครับยิ่งน่าสงสัย เพราะเนี่ยนะครับแม้ว่าจะตัวเองจะมาตามเงื่อนไขที่กฎหมายบังคับเนี่ยว่าจะต้องเนี่ยนะครับเป็นอะไรได้บ้างไม่เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย แต่ว่าเนี่ยนะครับ การเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาก่อนนั้นเนี่ย พอเรื่องนี้เนี่ยนะครับถูกหยิบยกมาและไปโยนให้กระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นของพรรคภูมิใจไทยเป็นคนละพรรคกันนะ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเรื่องนี้เอาจริง ผมว่าเนี่ยนะครับและถ้าใครไม่ยืนขวางเนี่ยนะ เราเนี่ยจะเสียเนี่ยนะครับจะเสียความว่ายิ่งกว่าเอกราชอีก นะครับเพราะว่าปริมาณที่ว่านี้นะครับพอบวกกับพวกนอมินีทั้งหลายมันคือร้อยเปอร์เซ็นต์ และไอ้ที่ใช้นอมินีเดิมในเรื่องที่ดินเนี่ย วันนี้ก็ไม่ยอมที่จะเช็คกัน หมู่บ้านหรูทั้งหลาย
ใช่ใช่
นะครับเราเป็นประเทศไทยแต่กำลังจะกลายเป็นประเทศเทานะ ไปซอยลาซานเนี่ยความจริงเนี่ยนะครับถ้าเอาจริงกว่านั้นตั้งต้นเนี่ย นะครับบ้านแปดสิบกว่าหลังเนี่ยเกินหกสิบหกหรือเกินกว่านี้นะครับเป็น ของเป็นของเป็นของคนจีนหมด แต่ว่านะครับแต่ว่าใช้นอมินีเห็นไหมคือไม่ว่าจะเป็นชาติไหน บางพื้นที่เนี่ยนะครับที่เป็นเกาะนะครับ เกาะนี้ประเทศนี้เกาะนี้ประเทศนี้เกาะนี้ประเทศนี้ นะครับและก็กุมสภาพเศรษฐกิจกันทั้งเกาะ เราเพื่อจะบอกว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ คือการแก้ไขปัญหาทุกเรื่องถ้ามีปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เพื่อให้ตัวเองรอดเนี่ย ได้ขายคอนโดได้เนี่ย รวมกระทั่งที่ดินที่ติดไปเนี่ย มันก็ต้องสร้างเศรษฐกิจให้มันดี แต่ว่าไม่ใช่เลือกหนทาง
อืม
นะครับที่คนแต่ละรุ่นเนี่ยเขาวางเรื่อง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็มากแล้ว นะครับแต่นี่ขยายไปเจ็ดสิบห้าจากสามสิบปีขยายไปเก้าสิบเก้าปี กำลังคิดเพียงแค่อะไรวะแรงจูงใจ
อืม
ให้ตัวเองขายคอนโดได้ และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับไม่จริงก็เถียงออกมาจะให้ทำการซื้อขายกันที่ฮ่องกงด้วย
อืม
ซึ่งนั่นก็เป็นสัญลักษณ์เรื่องเก้าสิบเก้าปีอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การออกแบบอะไรทุกอย่างเนี่ย มูลค่าเนี่ยนะครับมันมโหฬาร เห็นไหมเราสู้กันเรื่องเรื่องความมั่นคงของชาติไอ้นี่ก็ขวางยาก นะครับดิจิตอลวอลเล็ตน้ำลายไหลกันทั้งนั้น นะครับมันมีส่วนต่างอยู่ร่วมสี่แสนล้านเนี่ย พอมาคอนมาคอนโดที่ดินเนี่ยเกินสี่ล้านล้าน นะครับ พอไปบ่อนเนี่ยเป็นล้านล้าน
อืม
นะครับไอ้แลนด์บริดจ์ไม่ไม่รู้กี่ล้านล้าน
อืม
นะครับมูลค่าที่ดิน ผลประโยชน์มันมันมันมากจริงๆทีนี้เนี่ยนะครับถ้าเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้น
ใช่
ในทางการเมืองเนี่ย มันไม่ต้องคิดเรื่องกระแสแล้วเป็นเรื่องกระสุนและกระสุนก็มาจากไหนนี่ไง นี่กระสุนเต็มไปหมด
อืม
แล้วแต่ต่อไปเนี่ยนะครับในการที่จะยึดครองประเทศ หมูสนามเลย
ใช่
นะครับ เพราะว่าใครจะสู้เรื่องเงินได้ เพราะว่าเงินมันเป็นที่มาของอำนาจหมดอยู่แล้วอำนาจก็ถือเงินก็ถือ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับแล้วคนไทยที่เหลือจะทำยังไง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้เกิดขึ้นมาไม่ได้ เนี่ยครับเพราะว่าถ้าเกิดดิจิตอลวอลเล็ต นะครับมันก็เป็นคำตอบแล้วว่าทำไมจะให้ประชาชนหกเดือนแต่พวกนี้อยู่ถึงปีเจ็ดสิบนี่ไงคอนโดที่ดินไง เห็นไหมว่าต่อกินทีละคำ
ใช่ใช่
นะครับคำเขาไม่ใช่คำแบบเรานะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่ละเรื่องเต็มไปด้วยความละโมบ เรื่องบ่อนอย่างเงี้ย และไอ้พวกนี้นะครับแบ่งกันรู้อยู่แล้วว่าสายไหนจะได้กี่บ่อนเนาะ
อืม
และรวมกันทั้งว่าเรื่องแลนด์บริดจ์เนี่ยเผลอเนี่ยเอาเลยนะ เพราะว่าที่เนี่ยนะครับออกทะเลสองฝั่งเนี่ย คนไทยเนี่ยนะครับคนไทยแท้ๆเนี่ยยังไม่มีปัญญาเลย
อืม
นะครับแต่พวกนี้แปลงใหญ่มันประเทศซ้อนประเทศ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะเนี่ยนะครับหนึ่งคนไทยอย่างที่ผมบอกว่าอยู่ในสภาพที่ชะงักงัน คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบไม่ทำหน้าที่
ไอ้เรื่องนี้น่ากลัวมากนะถ้าเราดูเรื่องราวของ อิสราเอลกับ กับปาเลสไตน์วันนี้ เริ่มต้นแบบนี้
ไปซื้อที่ดิน
เอ่อซื้อที่ดิน เอา ตั้งอาณานิคมตั้งอาณานิคมของอิสราเอลขยับขยับขยับมาเรื่อยเออ
ขยับขยับ
แล้วก็ตัดดินแดนเขาออกเป็นสองฝาก
อ่า
ใช่ไหมถึงที่สุดวันนี้จะเอาหมดก็คือฆ่าอย่างเดียวแล้ว
อ่า
อืม
บทเรียนมันมีให้เห็นอยู่แล้ว
อืม
และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้นนะ ในแต่ละโครงการที่ที่เอ่ยมาเนี่ย
ใช่ใช่
มันไม่มีโครงการไหนที่จะบอกว่าเป็นผลประโยชน์ชาติและประชาชนจริงๆเลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะหยิบยกมุมไหนเนี่ยลองเรียงหน้ามาอธิบายเนี่ย นะครับทั้งรัฐบาลนั่นแหละนะครับโดยเฉพาะนะครับพรรคที่เป็นแกนหลักอย่างพรรคเพื่อไทยนะ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาลองอธิบายดีว่า ระหว่างนี้นะครับประชาชนได้กับนายทุนได้ต่างชาติได้
อืม
นะครับและรวมกระทั่งเนี่ยนะครับนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ได้ นะครับ ใครมันใครใครมันมันได้ที่เป็นของจริง เพราะว่าประชาชนเนี่ยแทบไม่ได้อะไรเลยนะ ไอ้นี่ไม่ไม่รู้กี่ทรัพยากรนะ
ใช่ใช่
นะครับแหล่งพลังงานนี่ก็ยกให้ นะครับรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะครับไม่ให้แปลแต่ว่าก็ทำลายใน
ก็ก็ถ้าทำได้เนี่ยคนไทยจะถอยร่นจากพื้นที่ใจกลางเมืองนะ
อ่า
จะถอยร่นจากพื้นที่ทางธุรกิจหมดเพราะไอ้พวกนี้จะมีอำนาจซื้อ
อ่า
มันก็ซื้อ ถ้าถ้าขายได้ปั๊บคอนโดนี้ก็ซื้อที่ดินแปลงนี้ขึ้นคอนโดใหม่ขยับไปเรื่อย
อ่า
คนไทยจะ ถูกทิ้งออกจากนอกใจกลางเมืองไปเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ตึกแท่งๆต่างๆเนี่ย
อืม
ไอ้ตึกนี้ประเทศนี้
อืมนะ
ไอ้นี่นี่ประเทศนี้นี่ประเทศนี้
จะเป็นแบบนั้นน่ะ
คือเราเนี่ยนะครับคือการพัฒนาประเทศ มันไม่ใช่การขายชาตินะ ถ้าเลือกวิธีการขายชาติขายแผ่นดินแล้วบอกนี่คือการคือการพัฒนาคือการลงทุนมันไม่ใช่ การลงทุนคือการลงทุนแต่ไม่ใช่การขายชาติ การชวนนักลงทุนมาเนี่ยนะครับก็เพื่อจะสร้างเนี่ยนะครับเศรษฐกิจให้มันดี แต่ไม่ใช่ใช้วิธีการขายชาติขายแผ่นดินแบบนี้ เพราะฉะนั้นอะไรเนี่ยนะครับที่มันเป็นผลประโยชน์ชาติ เราจะยกให้เขาหมด และไอ้ที่ยกให้เนี่ยนะครับตัวเองก็ได้ประโยชน์คนแล้วคนเล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องการให้คนทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและทำให้มันถูกต้อง ที่ดินมันก็ต้องเอ็กซเรย์กันทั้งหมดประเทศเราเท่านี้มันจะยากนะ
อืม
ว่าใครถือครองกันจริงๆอ่ะ เพราะไม่ยอมทำ
อืม
ถามว่ารู้ไหมรู้
รู้
นะครับแปลงนี้ชาตินี้แปลงนี้ชาตินี้
อืม
นะครับถนนเนี่ยนะครับยาวเนี่ย จากกรุงเทพไปเหนือเนี่ยนะครับจากกรุงเทพไปตะวันออกเนี่ยลองไปดูสิครับว่าที่ในแต่ละแปลงใหญ่ๆนั้นเนี่ยในเส้นสำคัญสำคัญเนี่ย ไม่ใช่ของคนไทยนะ และภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย และกำลังเนี่ยนะครับหนักกว่าฟองสบู่แตกอีกนะ เพราะเนี่ยนะครับพอเศรษฐกิจพังบ้านก็ถูกยึด ธนาคารก็เป็นของต่างชาติ เราจะเหลืออะไร
ครับ
ในการที่จะยืนปกป้องชาติ เพราะฉะนั้นผมก็บอกกับพี่น้องว่าเราต้องมีความพร้อมนะ แล้วมองข้ามเรื่องส่วนตัว
อืม
นะครับไอ้ที่บ่นเฮงซวยกันอยู่ในโซเชียลนะ ลองมองปัญหาของชาติมันกำลังอะไรจะเกิดขึ้น และเนี่ยนะครับเราเป็นพวกประเทศไทย คือหมายความว่าเหมือนทีมชาติไทยที่ผมเชิญชวนกันมาหลายครั้งเนี่ยไม่มีฝ่ายไหนกันทั้งนั้น
อืม
เอาประเทศให้มันรอด นะครับถ้าคนไทยเราคิดกันได้เนี่ย จัดการทั้งศึกในศึกนอก
อืม
นะครับโดยศึกนอกเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกับใครเพียงแต่ทำให้มันถูกต้อง นะครับเพื่อ ประเทศมันจะอยู่รอดและก็ปลอดภัย นะครับภายในเนี่ยนะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขายชาติ ต้องใช้คำนี้เลยนะครับเราต้องหยุดยั้ง
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่ยืนขวางให้ขายสำเร็จ ให้ขายสำเร็จเนี่ย มันยากจริงๆนะ มาตื่นอีกทีตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วมันจะทำอะไร นะครับเราก็จะเป็นชาติที่มันมีปัญหาขึ้นมาทันที นะครับเพราะฉะนั้นก็ด้วยความวาดหวังว่า ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ใครมีหน้าที่อะไร นะครับก็ควรที่จะรู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไร นะครับถ้ารักชาติจริงเนี่ยมันต้องดูที่การกระทำ มันไม่ใช่ดูที่คำประกาศ ผมเองก็เห็นเนี่ยนะครับเวลานี้ก็ นะครับ คือประเทศนี้เนี่ยนะครับประตูสู่หนทางเนี่ยของแต่ละเรื่องก็ผลประโยชน์มันเห็นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อมันเล็งเห็นผลประโยชน์ที่อยู่ ข้างหน้าอยู่แล้ว อะไรก็ทำได้อย่าประมาทนะครับ เวลานี้ก็อื้อ นะครับมีกลิ่นมากเหลือเกิน
ใช่
นะครับเพื่อเพื่อที่จะเปิดตัวไปสู่สี่เรื่องใหญ่นี้นะครับและเรื่องอื่นๆผมว่าสถานการณ์อันนี้ พี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องตื่นตัวกันอย่างแรง เพราะสิ่งที่เราไม่คาดคิด นะครับคนกำลังจะทำกันอยู่ นะครับและอย่าคิดว่าเขาจะทำไม่ได้
อืม
นะครับ เงินไปตรงไหนเงินมันก็มีที่มาอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเพราะว่ามันเห็นผลประโยชน์อยู่ข้างหน้าเอาตรงไหนก็ได้ นะครับแต่ว่าความหายนะของชาติ มันรออยู่ข้างหน้านะครับก็วาดหวังว่านะครับเราผ่านเดือนมหามงคลนี้ไป นะครับเดือนหน้าเนี่ยมันต้องระดมความคิดนะครับก็ไม่รู้ว่านะครับเขาก็ เราคิดจะขวางเขาเนี่ยเขาก็คงจะคิดเรื่องขวางเราจัดการเราอยู่เหมือนกันแต่ว่าเอาเถอะครับมันเป็นเรื่องชาติบ้านเมือง นะครับมันไม่มีอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวเลย นะครับไม่ได้ทำธุรกิจอะไรแข่งกันทั้งนั้น นะครับและก็ไม่ได้เกี่ยวข้องในเชิงผลประโยชน์ใดๆแต่เห็นว่าภัยของชาติมันมากเหลือเกิน ในท่ามกลางที่ประชาชนเราอยู่ในสภาพนี้ผมเชื่อว่าประชาชนกำลังตื่นตัวเป็นระยะระยะ นะครับจะไปจัดวัดที่หอประชุมใดหอประชุมหนึ่งก็ยังได้ณนาทีนี้
ครับ
นะครับว่าพี่น้องประชาชนนะครับที่ก็เริ่มอึดอัดกันแล้วก็ทนจะไม่เห็นไม่ได้นะครับกำลังจะมีจำนวนมากขึ้น ผมเชื่อว่านะครับในเดือนสิงหาเราควรจะมีฟอแลกเปลี่ยนกันสักฟอหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะระดมความคิดเห็น เพราะว่าถ้าสถานการณ์ของบ้านเมืองมันยังไม่เปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ย นะครับผมว่าเนี่ยครั้งนี้มันนรกชัดๆจริงๆนะครับแล้วก็ยากที่จะพาประเทศกลับนะครับความเสียหายมันมันเกินกว่า นะครับที่ที่มันเกินกว่า ที่จะเยียวยาที่จะแก้ไขปัญหากันได้นะครับก็ส่งสัญญาณดังๆเนี่ยไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าเราต้องเตรียมความพร้อม
อืมนะครับเตรียมความพร้อมเผื่ออะไรเกิดขึ้นจะได้เข้ามาพบปะหารือกัน
คือจริงๆจริงๆในขณะนี้เนี่ยต้องบอกพี่น้องประชาชนบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามสถานการณ์โลกนะ
นะฮะ ครับ
จริงๆพี่น้องประชาชนในขณะนี้เนี่ยต้องลด ลดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะ การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเนี่ยต้องต้องลดลง
ครับ
แล้วต้องต้องพยายามเก็บแล้วก็ถือ เงินสดไว้นะครับ เอาหงอาหารอะไรก็ต้องมีอยู่พอสมควร เพราะสถานการณ์วันนี้มันมันเร็วอ่ะคือมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ในขณะนี้แล้ว
มันปุบปับนะ
ใช่พอมันเกิดแล้วมันจะขยายตัวทันที
ครับ
เร็ว
มันจะเร็วมากเอาแค่ว่า เอาแค่ว่าถ้า ถ้าอิสราเอลกับเฮซบอลเลาะห์เผชิญหน้ากันแบบเต็มระบบเนี่ย
อืมอืม
พลังงานทั้งหมดจะหายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ทันทีทันทีที่เกิดขึ้นก็จะหายทันที
อืม อืม
แล้วมันก็จะกระทบกับไอ้สินค้าอุปโภคบริโภคที่ต้องผ่านเส้นทางนั้น
อืม
อันนี้อันนี้เกิดแน่ๆชัดเจน
อืม อืมแล้วก็ในทางภาพใหญ่จริงๆมีสองดัชนีที่บ่งบอกว่าจะเกิดวิกฤตคือดัชนี วิกซ์ Index กับเงินไหลออกจากประเทศเรา
ใช่
ต่อเนื่องกันประมาณยี่สิบกว่าวันต่อเนื่องแล้วก็เป็นแล้วก็เหตุการณ์แบบนี้เวลาเกิดขึ้นมาทุกครั้งในประวัติศาสตร์ก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างที่คาดไม่ถึงนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับพี่นพครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมธงชัยคำพิเศษและทีมงานทุกคนลาพร้อมกันวันนี้สวัสดีครับ